ไซต์ชื่อดังได้เปิดเผยถึงรายได้ของวง Blackpink ว่าแต่ละคนนั้นได้รับค่าตอบแทนกันคนละเท่าไหร่ โดยเนื้อหาในเว็บไซต์ดังกล่าวได้กล่าวถึง Blackpink ประมาณนี้ครับ Blackpink มักจะทำลายสถิติต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งการเปิดตัวเพลงยอดฮิตและยอดวิวของ เอ็ม วี อย่างถล่มทลายหลักร้อยล้านในทุกๆ ตลอดจนงานต่างๆจากตัววงและงานเดี่ยวที่มีมาอย่างไม่ขาดสาย ทั้งการถ่ายแบบนิตยสารตลอดจนพรีเซนเตอร์โฆษณา รวมไปถึงงานรับเชิญจากแบรนด์ดังต่างๆมากมาย อีกทั้งการจัดคอนเสิร์ตแบบเวิลด์ทัวร์ที่กำลังมีอยู่ในขณะนี้อีกด้วยครับ
마지막처럼 마, 마, 마지막처럼 내일 따윈 없는 것처럼
จนกล้าพูดได้ว่าถึงแม้จะไม่ได้คัมแบ็กงานเพลง แต่งานอื่นก็จุกมากเลยทีเดียวครับ จากรายงานข้างต้นเว็บไซต์ดังกล่าวได้เปิดเผยมูลค่าสุทธิของรายได้ของพวกเธอในขณะนี้ว่ามันสุดแสนหอมหวานน่าดูครับ เว็บไซต์ดังกล่าวได้เปิดเผยว่าสมาชิกทั้งสี่คนซึ่งประกอบไปด้วย jesoo jennie rose และ lisa ได้รับรายได้ตกคนละประมาณ แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว
Cause we gonna get it, my love, you can bet it on black. We gon' double the stack on them.
หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คร่าวๆก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทต่อคนเลยทีเดียวครับ
I be the bunny and you be my Clyde. We ride or die, X's and O's.
ซึ่งรายได้นี้เป็นเพียงรายได้ในนามวง Blackpink เท่านั้น ซึ่งจะไม่ได้รวมถึงงานเดี่ยวของแต่ละคนเลยล่ะครับ
시간은 흘러가는데 마음만 급해지지.
สำหรับปี สองพันสิบเก้า นี้ Blackpink ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งในเกาหลีและต่างประเทศ ซึ่งหากในตัววง Blackpink ยังได้รับความนิยมอย่างนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆ แน่นอนครับว่าพวกเธอจะคือเศรษฐีย่อมๆในอนาคตอย่างแน่นอน
Baby 날 터질 것처럼 안아줘. 그만 생각해. 뭐가 그리.